ครับสวัสดีครับ
ครับ
อยู่ช่องโอเล่ เอ็ม บี สองครับ วันนี้เราก็จะพามาคุยกับน้องใหม่อีกรอบนึงนะครับเนาะเมื่อวานนี้ก็คุยกันไปแล้ว ร้องเพลงเพราะด้วยนะเมื่อวานเนี่ย <laughs> วันนี้ก็อ่ะแนะนำตัวน้องออยเนาะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อออยครับผม
ออยแสงสินไหม ไม่ใช่เนาะ <laughs> ออยครับน้องออยตอนนี้ก็เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของเราอย่างเต็มตัวเนาะมาใส่อีกคนใหม่ล่าสุด
ครับ
ตอนนี้ก็นอนนอนกับใครพวกเรา
นอน กับพี่โต้งพี่คิงครับ
เนาะ นอนกับพวกเรา
ครับ
นอนกับผมนอนกับพี่คิงนอนกับโต้งขาล็อก นอนกับมาวิน แล้วก็น้องออยครับก็เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของเราแล้วเนาะ กี่คนห้าคน
อ่าครับ
เมื่อก่อนนอนสี่คนครับเมื่อก่อนนอนสี่คน ตอนนี้นอนห้าคน อดสี่เลย <laughs> โต้ง สวัสดี เอฟ ซี หน่อยแล้ว เป็นยังไงมายังไง เอฟ ซี บอกไม่เห็นหน้าโต้งหลายคลิปแล้วครับ โต้งยังอยู่นะครับ ยังอยู่แล้วมาแล้วมาคุย ให้กำลังใจน้องใหม่หน่อยเหรออืม อ่ะ วันนั้นเรายังไม่คุยอะไรมั่งออยวันแรกคุยแป๊บเดียวเนาะ
ครับ
แล้วก็โชว์ร้องเพลงครับวันนั้นเพลงเพราะมากเลย อ่า อยากจะถามมาจากขอนแก่นใช่ไหม
ครับ
ขอนแก่น เห็นได้ถึงมา เคยดูโต้งขาล็อกไหม
เคยครับ
รู้จักไหมเคยดูใช่ไหม
รู้จักรู้จักครับ
จะดูพี่คิงดำไหม
ดูครับ
ดูอยู่ใช่ไหม
ครับดูทุกคน
มาวินเคยดูไหม
ครับ
ดูหมดทุกคนใช่ไหม
ครับ เป็นเอฟซี
ประทับ เอฟ ซี อยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้ว ประทับใจโต้งใช่ไหมถึงมาเนี่ย
<laughs>
ประทับใจโต้งใช่ไหมอ่าเดี๋ยวอ่า
สวัสดีครับ
อ่า
เอฟ ซี โอเล่มีสองนะครับผม
ครับ มาเจอตัวจริงแล้วเป็นไง
ฮะครับ
เจอตัวจริงแล้วเป็นไง
ผิดผิดคาด
เห็นในคลิปแล้ว เห็นในคลิปแล้วเป็นไง ในคลิปเป็นหล่อเท่ smart แบบเปรียวใช่ไหม
ครับ
เสียอย่างเดียว
เทสมาร์ทปากเดียว
เสียอย่างเดียว
<chuckles>
เสียอย่างเดียวไม่มีแฟน
เออ
นึกว่าเสียอย่างเดียวเยี่ยวม่วง
<chuckles>
ไม่ไม่
ไปครับโตเลิกแล้วมันมันทุก
เออ
มันเลิกแล้วครับ
อืม
ใช่ไหมเลิกแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเลิกแล้ว เอาพี่มาครับ
ครับ
อ่า อ่า เอาพี่มาเรียกไม่ใช่หรอกพี่อ่าดีอ่า คุยกันต่อคุยกันก่อน
อ๋อ อืม
ดีโต้งมีธุระมีคนมาเรียกลูกพี่มาเรียกครับ อ่า
ทำอะไรกันเนี่ยเจ้าของช่อง
เออ
มาพี่คิง
เออ
มาสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ
ก็จะถ่ายน้องใหม่ครับอืมอืมเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่
อ๋อน้องใหม่ที่เพิ่งมาเนี่ย ขอนแก่นนะ
มากี่วันสองสามวันเนาะ
สองวันแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้าง
ทำกับข้าวอร่อยดิ
อร่อยไหมกับข้าว
เออตัวตายตัวแทนอีกแล้ว
มันมามา
นี่ตัวตายตัวแทนอีกแล้วเนี่ย
มาแทน มาแทน
ต้องอร่อย
ตอนแรกเนาะเชษออกไปใช่ไหมครับก็พี่คิง ขึ้นแทน
ก็ ผมมั่งโอเล่มั่งนะก็มีแล้วแต่โอกาส
อ่า ตอนนี้น้องคนนี้มาโอ้โหฝีมือทำกับข้าวแบบ แซ่บอะอาหารอีสานเออต้มไก่แบบอีสานใส่ใบมะขาม
เฟี้ยวฟ้าวนะ
อร่อยมาก
<laughs> เมื่อวานเขาบอกอะไรอะไรนะเมื่อวานทำอะไร
อ่า
กระแทกไก่
กระแทกไก่
แท้ไก่เหรอ
ไอ้กระแทกไก่กับอึมไก่เนี่ยพี่สรุป
ฮะมันอึบไก่ไหม
น้ำใต้ตอนเหมือนกัน
คล้ายคล้ายๆกันเนาะอึบไก่อ๋อ
ครับคล้าย ๆ กัน
มันเหมือนกันนะแต่คือชื่อมันแตกต่าง
ก็ใส่เครื่องเยอะ ๆ
อ่า
ใส่เครื่องเยอะๆน้ำ
เดี๋ยววันหลังเราจะได้ถ่ายให้ดู
น้อย ๆ
อืม เดี๋ยวหลังจะถ่ายให้ดูน้องใหม่
ช่วงนี้ไม่มีเมนูทำข้าวนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเมนูทำข้าวครับ
ไม่โอเล่เขากลับเย็นทุกวัน
กับดึกใช่กับดึก
สองทุ่ม สองทุ่มนอนก็สี่ห้าทุ่ม
ก็
อืม
กว่าจะมาทำกันก็ไม่ได้แล้วก็
ครับ
ก็น้องๆทำให้รอแล้วก็กลับมา
ก็ซื้อเครื่องครัวอย่างเดียว
กลับมาก็ได้กินอย่างเดียวเพราะว่าดึกแล้วอืม
แล้วเป็นไงบ้างอยู่แล้วเป็นไงรู้สึกสบายใจนะ
พี่ โอเคไหม
ครับ สบายใจดี
เป็นกันเองนี่นะ
ครับ
งานเหนื่อยไหมอ่ะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะทำได้เนาะ
โอ้แต่น้องเขาขยันเนาะ
ก็หลายๆทางให้ช่วยกันก็ให้เสมอต้นเสมอปลายอย่างนี้แล้วกัน
อืม อ่า
นะ
ขยันนะ
รักษาความดีไว้
ด่า ผมเห็นตกใจเหมือนกันนะคือขยันมากนะตื่นเช้ามาก็กวาดเลยแต่
<laughs>
เอาเอางี้พี่คือเอาแบบว่าเราขยันแบบนี้จริงใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้เป็นคนแบบนี้สู้งานอย่างนี้
ก็เออปกติเออถ้าดี
อ๋อ
ผมสู้มาตลอด
บางคนเห็นแบบมาขยัน
อืม
ขยันแป๊บเดียวไงขยัน
เลี้ยว
ครับ ตัด
เลี้ยว
ขยัน
อ้อย อะไรเนี่ย
เลี้ยว
ยังไม่หายเลย มาแต่ดง
อ่าเออแต่ถ้าน้องเขาเป็นคนขยันจริงโอ้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยครับตัวนี้
อ่าโอเคโอเค
เคยเห็นหลายคนมาปุ๊บขยันเดือนเดือนเดียวอ่าหลังจากนั้นมาปุ๊บมันเหนื่อยไงขยันมากแล้วเหนื่อย
ใช่
พอเหนื่อยปุ๊บก็เลยแบบพลิกไปเลย
พี่พี่ผ่านตัวเองเลย
แบบพลิกผันตัวเองคือแบบ ไม่ขยันแล้วเราก็เลยเห็นความแตกต่างเนี้ยเออ ก็มีหลายคน
คนนี้เขาดูอยู่
อืม
เอฟ ซี คนนี้เขาดูอยู่เพราะว่าเขา
<laughs> ก็ผ่าน
เป็นเป็นคนที่ว่าลูกพี่ไว้ใจนะครับก็เขาอาจจะดูแลอยู่ว่าคนไหนเป็นยังไงพฤติกรรมยังไงอะไรยังไงนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ อยู่มาก็ก็ดีอ่ะนะเขาเป็นคนเขาเป็นทั้งพี่ก็ได้เป็นน้องก็ได้แต่เขาให้คำปรึกษาที่ดี
ครับ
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 บางครั้งความคิดความคิดเขาอ่ะดีกับผมไหมนะผมบางทีจะโชงชางโผงผางไปเลยนะแต่ผมก็ตรงๆนี่แหละผมเป็นคนง่ายๆตรงๆ เอฟ ซี ก็เข้าใจอยู่นะแต่ว่าเขาเป็นคนนิ่ง เขาเขาพูดคำจาเขาจะคิดก่อนแต่ผมนี่แบบผมคิดเร็วแล้วผมพูดเลย นะเป็นแบบนั้นใช่ไหมเอาเล่เอาเล่รู้ดี
ครับผม
นะรู้ดี
ครับ
อ่ะ
ก็
เอาพี่ว่าไปเจ้าของช่อง
ก็ เออผมยังติดใจเรื่องเพลงอยู่อ่ะวันนั้นเมื่อวานร้องเพลงไปเพลงหนึ่งเสียงดีมาก
เฮ้ยวันนี้ก็ร้อง
ใช่วันนี้ก็จะให้ร้องอีกหนึ่งเพลง
ไอ้ไอ้เนี่ยนะผมว่ามีของอ่ะพี่มีของแน่นอน
เพราะว่า มีแน่นอน
มีแน่นอน
ผมว่ามาจุดนี้นะ
เออหน้าตาดีด้วย
คือคือเออหน้าตาดี
หน้าตาดีด้วย
ร้องเพลงก็โอ้โหสุดยอดเลย
ได้อยู่
แล้วมาอยู่ใกล้ๆพี่โจนี่เนี่ยโอ้โหอนาคตผมว่านะ
อนาคตน้องไปได้ไกลนะ
เออได้ไกลแน่ค่ายเพลงอยู่ใกล้ใช่ไหม
อืม
ค่ายเพลงก็อยู่นี่อย่างเงี้ยอืมรอแค่โอกาสจังหวะทำงานไปเรื่อยนะ
แค่โอกาส
ปีสองปีสามปีรับรอง
อืมเราไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเพราะคนอื่น
ได้ อ่าลองโซโล่เลยเพลงหนึ่ง
อ่ะสักคนเอาที่เราถนัดอ่ะที่อยาก
ไม่เอาไม่เอาเพลงเก่าเพลงเก่าเอาลงไปแล้ว
ที่อยากชอบอ่ะเออที่เราถนัดอ่ะที่เราถนัด
อืม
ก็เพลง
เพราะตอนนี้เนี่ยเราถ่ายอยู่เนี่ยนะ
อืม
เอฟ ซี ทั้งคนที่บ้านเราที่เขาติดตามพวกเราอยู่เห็นหมดเลย
อืม อ่าอ่า
ครับ
อ้าวเห็นหมดเลย
อืม
เขาเขาเขาดูอยู่ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยติดตามด้วยนะทางบ้านเราขอนแก่นเอาว่าไป
ครับโอ้ ครับ ครับ เส้นทางเพิ่นให้เฮาหยุดฮักไว้ส่ำนี้ โชคดีเด้อล่ะ เมื่อเจ้าตัดสินใจ อ้ายสิคิดว่าเป็นฝันร้าย เข้ามาแล้วมันต้องผ่านไป เพราะว่าฮักมันไปบ่ได้สุดท้ายก็ต้องจบ บุญที่ร่วมกันมาแต่ชาติก่อน แค่มาพบก็เสียเจ้าไป ต้องสละคำว่าตลอดไป อ้ายยอม ให้จำอ้ายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบ่คือต่อไปหลายกว่านั้น ให้เจ้าพ้อทาง ใหม่ ฮักเพิ่นสาเด้อนาง มื้อนี้เบิดหน้าที่ของอ้ายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่บ่แม่นอ้าย ครับ
ได้อ่ะ
อัน
ยังไง FC
ตื่นเต้นนี่เนาะ
สุดยอดเลย
มนแคนแก่นคูนใช่ป่ะใช่ไหม
ยอด
ครับ
อ๋อนี่ชุดใหม่ด้วยนะอัลบั้มใหม่ด้วยนะ
ตื่นเต้น
สุดยอดครับ
ตื่นเต้น
โอ้ตื่นเต้นไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวปรับ
เสียงดี
ไปไม่ได้เลย
ค่อยๆปรับ
เออเสียงดีไม่แต่โอเคอาจตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ว่า
ยังไงครับ FC แล้ว
ครับ
พื้นเออโอเคแล้วเสียงมัน
มีพื้นมีพื้นเขามีพื้นมา
อ่าพื้นพื้นเสียงโอเคเลยแหละอืม
เออโอเคกล่องเสียงเดี๋ยวเราค่อยพัฒนาไป
อืม
ครับ
เคยเคยร้องเพลงไหมทำงานประกวดทำงานวัดทำอะไรเคยไหม
โอ้
ไม่เคยประกวดเคยร้องแต่ตามบ้าน
เล่นเล่น
เราตามบ้านนะร้องคาราโอเกะ
อ๋อ
ร้องครับ
ใช่ไหม
งานบุญงานอะไรที่เคยร้องไหมงานบุญแบบบ้านเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยเคยไหม
เออ อ่า
เคย
อ่า
แต่ไม่เคยขึ้นรถแห่ใช่ไหม
ร้องให้เพื่อนฟังร้องให้ใครฟัง
เออ
ขึ้นรถแห่เคยไหม
เคย
อยากฟังของพี่คิงไหมสุดยอดเสียง
เคย เฮ้ยพี่ พี่เขาขึ้นรถแห่เลยนะ
รถแห่ด้วยใช่ไหม
เคยแต่ไปแป๊บเดียว
ขึ้นรถแห่ด้วยพี่
โอ้ยร้องแห่ก็ไม่ธรรมดา
หวยไม่ธรรมดาไปไกล
ร้องรถแห่ก็ถือว่านักนักร้องเป็นนักร้องแล้วอ่า
ครับ
ได้เอาได้ได้อยู่ได้อยู่
เป็นนักร้องแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ออกอัลบั้มเป็นของตัวเอง
ครับ ครับ
ใช่
มาอยู่กับพี่จูนี่นะ
อยู่ตรงเนี้ยโอกาสเรามีแล้ว
ก็ ใน
นะความอดทน
แรกๆอ่ะเอออดทนไปก่อน
อ่าอดทน
ครับ
อืม
ขยันคือเราทำอะไรที่มันมาแล้วเราเริ่มจากตรงเนี้ยดีอ่ะ
อืม อืม อืม
เราก็เอารักษาความดีตรงนี้ไว้มันก็เสมอต้นเสมอปลายไปมันก็
อ่า
ครับ
มันก็ก็ก็ดีอ่ะลูกพี่เขาก็ดูอยู่เขาอาจจะไม่มีเวลาดูเรานะเพราะคนมันเยอะ
อ่า อ่า
ครับ
งานเขาเยอะแต่คนที่บอกเขาได้มันมีเข้าใจป่ะ
ใช่ อืม ใช่
ครับ
นี่แหละเดี๋ยวแกดูคลิปเรา
ไม่เออ อ่าอ่าเดี๋ยวเขาเข้าไปดู
ครับ
<laughs> เดี๋ยวแกก็ดูคลิปเราลงไปแล้วแกเออเฮ้ยน้องเนี่ยดี
คลิปเรา นะพี่นะไอ้นี่มีของจริงนี่หว่า
แล้วก็เออ พี่เคก็เสียงดีนะอยากฟังสักท่อน
เคยดูคลิปพี่แล้วก็ไม่ต้องหรอกนะดูเคยดูใช่ไหม
ครึ่งไหมล่ะ เคยดูไหมเสียงดีไหม
อืมรอในรู้ทั้งนี้ดิ
เคยดูไหม จะเอาเพลงอะไรอ่ะพี่
<laughs>
เอาก็แล้วแต่พี่
ร้อง พี่ลืมไปหมดแล้วเนี่ย
กระท่อมสามหมื่นอ่ะ
เอา เออ
กระท่อมสามหมื่นเหรอ
ฮะเออ
เออ สามหมื่น
ต้อง ไอ้เด็กล็อกอย่างเดียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
และธรรมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้าแล้วโอ้โหนั่นไอ้นั่นแซมอยู่เนี่ย
ตรง
ไม่เข้าใจเข้าใจ
ตรง ตรง
เอาพอดีกว่าเอาพอดีกว่าเดี๋ยววันวันหน้าวันหน้า
โอ้ แม่ง
วันหน้าวันหน้า
ขัดจังหวะ
นี่มี เอฟ ซี เขาบอกผมมานะเล่เขาบอกว่าอยากฟังเจ้าของช่องอะ
อ่า ร้องเพลงเหรอ
อืม
ร้องเพลง
ร้องไม่ได้ดิโหย
มันมีเพลงอยู่อะไรนะหนุ่มพิษณุโลกอะ
มันเสียงมัน อืม
เพลงอะไรฮะ
มันร้องผิดคีย์หมดเลยอ่ะร้อง
เหรอเขาของของพี่หนุ่มนะของอาคุณอาหนุ่มฮะ
ไม่ เออร้อง ร้องไม่เป็นจริงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า
นะเขาร้องเพลงไม่เก่งเขาพูดน้อย
อืม
เขาพูดน้อยร้องเพลงไม่เก่งนะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเอาเป็นว่า
อ่า อ่า
ไปได้
ผมพูดแทน
อืม
ไอ้จอนนี่เอิ้นละ
อืมโอเคอ่ะคลิปนี้ไม่เป็นไร
นะอ่ะงั้นคลิปนี้เราขอลาไปเพียงนี้ก่อนฝากติดตาม
ลาเนาะไปแยกย้ายทำงานต่อ
น้องฝากช่องหน่อย
ครับฝากติดตาม
ฝาก
ช่อง
หน่อยนะครับ
ติดตาม
โอเล่
ช่องติดตามช่องพี่โอเล่ด้วยครับ
โอเล่ เออโอเล่มีสองแล้วก็ฝากติดตาม
ครับผม
ครับ
ด้วยกด
อ่า
ติดตามผมด้วยนะครับ
แชร์ก็ด้วยเออ
ครับ ครับก็
เป็นกำลังใจให้ด้วย
ฝาก เอฟ ซี พวกเรานะครับฝากติดตามน้องออยด้วยนะครับ
ครับ
ที่จะมาสร้างสีสันให้ช่องเราใหม่ๆอ่า
พูดเก่งไหมถ้าพูดเก่งได้ได้มาเป็นตัวแทนกับพี่เวลาพูดอะไรเนี่ยเพราะว่าพี่พูดคนพูดเก่ง
อ่า <laughs> เออ
ครับ
แล้วก็อาจจะเบื่อหน้าที่มันเก่าเราเข้ามาใหม่อาจจะแบบ
โอ้ อ่ะ
รีแลกซ์ได้มั่งอ่ะ
โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
อ่ะ ครับวันคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะ
ฝากติดตามต่อไป
คร
สวัสดีครั
ครับ
ับ
บสวัสดีครับ